Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.
สวัสดีเพื่อนๆก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้อายูจะมาหัดปั่นจักรยาน2ล้อวันก็ถอดล้อแล้วนะคะ ถอดมาหลายวันแล้วล่ะ แต่ยังไม่คืบหน้าไปไหนไป เราจะยกไปปั่นข้างบนใช่ไหมคะ ไปเดินนำไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วของเอาไป ก็จะเป็นของเอาไปอันใหญ่นะคะ
ไปเดี๋ยวอาจจะเดินตามอายุนะ อายุเริ่มตั้งท่าเหมือนเมื่อกี้ดีมากเลย เริ่มเลย ไปเลย
ไม่อยากไปทีละ ไม่แล้วทำไมเหรอ มันก็
เลี้ยว
ไม่อยากไปทาง
ทางนู้นมันเป็นขึ้นเนิน หนูปั่นไม่ไหวหรอกมาเลี้ยว เลี้ยวไปให้สุดนี่เลยนะ ไปเลย มันไหลลง เริ่มได้ มาอาเข็นให้ก่อน 1 2 3เริ่มเลย ปาน โน่เจ็บไหม ใส่ถุงมือไหม เริ่มใหม่ไปเลย เอาเลย ไม่ไหลลงไปให้สุดเหรอ
เอาไปก็ไปปั่นของตัวเอง
โอเคค่ะ โอเค เร็ว ขาขึ้นเลย ปั่นไปเลยลูก ปั่นไปหาพี่ที่ตู้กดน้ำ ไปหาพี่นะ อย่าเลี้ยวไปถนนนะ ไป
รถเข็นหนู
ทำได้สุดยอดเลย ยายศรียังตบมือให้เลย เอาไปเลยตามพี่เขาไป ปั่นไปให้สุดแล้วค่อยเลี้ยวกลับบ้านเรา ไปเลย ไปสิลูกไป หนู
เด็ก
เลย เริ่มใหม่
มันเสียงอะไรอ่ะ
เสียงเบรก ไปได้ อย่าเพิ่งบีบสิ อย่าบีบ บีบตอนรถจะจอดแล้วค่อยบีบ อย่าบีบนะ บานเร็ว นี่ทุกคนอายุได้แล้วนะคะ เย้ ได้แล้ว ลองเหยียบ ลองเบรกสิคะ ลองกดเบรก โอ้ แสดงว่าเบรกดีเบรกยกล้อเลย
หนูเบรกอะ
ดีมาก เบรกเราดีค่ะมันเลยยกล้อไปต่อค่ะ
หนูถือได้ไงอะหนูไม่ได้ถือเลยนะหนูไม่ได้จับตรงนี้เลยนะ
ไม่ต้องถือก็ได้ยกได้เองไป ปั่นต่อเลย ปั่นไปไหนลูก ไปสนามปั่นไปเร็ว ไปไหนวาน พี่ยูปั่นได้แล้วนะพี่ยูโชว์น้องเร็ว ไปเร็วปั่นตามน้องไป
แต่เมื่อกี้หนูทำได้
มาเริ่มให้ใหม่1 2 3ไปตามปาวานกับนโมไปเร็วไปเอากลับมาเร็วไปพาปาวานกลับบ้านเร็ว
ไปปล่อยหนูเหรอ
ไม่ได้ปล่อยเลยไปจับอยู่ไปเร็วนู่นเป่า
ไม่ใช่เมื่อกี้หนูเห็นว่ามือไปไม่ได้อยู่แต่หนูก็จับ
แสดงว่าอายุเก่งไงไปเลยปล่อยไปจนสุดนู่นเลยนะไปแรงๆไปแรงๆไปเลี้ยวเลยเลี้ยวตามไปเลย เลี้ยวไปเลี้ยว ปั่นกลับบ้านเราไหม
ปั่นกลับบ้านเราไปก็ปล่อย
ปั่น เข้าฝั่งเข้าฝั่งเข้าฝั่งลูกเข้าฝั่งเข้าฝั่งเอาไปเลยค่ะขึ้น อย่าหยุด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 ปั่นแรงๆเลี้ยวเข้าบ้านเราเลี้ยวเข้าบ้านเรา นั่นแหละนั่นแหละมันเหนื่อยหน่อยเพราะมันปั่นเลย ขากลับมันเป็นเนินแล้วต้องปั่นจากบ้านพี่ปีใหม่จะง่ายกว่า เร็ววิ่งแข่งกันเร็ว ปั่นสิลูกอย่าหยุดเท้า ไอ้ปั่นอย่าหยุดเท้าเร็วไปหยุดหน้าบ้านเรานู่น เอาไปเลย
เมื่อกี้หนูทำได้ไหม
ได้แล้วเลยเอาเลย นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ ทุกคนค่ะอายุทำได้แล้วหลังจากสู้รบกันมาเกือบ1 อาทิตย์ นั่นแหละลูกดีมาก
เอาไปจ๋าเอาไปเรามาแข่งกันไหม
ได้เหรอให้อาปั่นไปนะอายุก็ปั่นใช่ไหมคะ มาสู้กันนะครับทีมเหลืองกับทีมชมพูเติมพลังก่อนไหม
โอเค
ไปเลยตรงไปให้สุด อายุปั่นจักรยานได้แล้วไปเลยไปให้สุดนู่นเลยลูก นี่ไงปั่นได้แล้วไปซื้อใหม่ค่ะ เนาะ
แต่ถ้าหนูถอดแล้วหนูก็เตาไว้นะ
ไปเลยเร็วให้ดาดาส่งต่อเร็ว ส่งไปที่ถังขยะส่งไปทางถังขยะไหมหรือทางกลับบ้าน กลับบ้านดาดาส่งไปเลยดันส่ง ปล่อย ปล่อยเลยดาดา ไปเร็วแข่งกับอาไปเร็วเร็วอย่ายอมกันเร็วเร็วใครถึงบ้านก่อนชนะนะเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว พูดเลยดิเพื่อนๆอายุทำได้แล้วค่ะ
แต่ไม่ต้องเอาขาลงเดี๋ยวมันบาด
อ่ะดันดันดันแรงๆเลยพี่ดันแรงๆช่วยหน่อย เร็วเร็วเร็ว อ่ะปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยได้แล้ว <laughs> จะถึงบ้านอยู่แล้วไม่ปล่อยสักที เป็นไงล่ะอายุเจ๋งสุดยอดเลย ต้องมีจักรยานค่ะเอาปั่นแรงๆขึ้นเนินแรงๆนั่นแหละเอาไปเร็วๆเร็วไปโชว์พี่เล็กอีกรอบนึง
แล้วที่ทำได้ไหม
ซื้อคันใหม่ไหม ไม่เดี๋ยวถ้าเก่งแล้วเดี๋ยวมันก็ได้เองแหละ ใช้คันนี้ไปก่อนเนาะ
แต่ ถ้าหนูโตขึ้นมาหนูก็จะซื้อคันออกมา
ไม่เท่านี้แหละไปเร็วปั่นนี้ยายสีเร็ว
ไปเลย ไป
ไปบ้านพี่เล็กเลยเร็ว
ไปหมดแล้ว
ไปเลยไปหน้าบ้านพี่เล็กเลยนะเขาที่ระวัง เอาไปเร็ว ปั่นไปเร็วเร็วเร็วไปหาพี่เล็กกันเร็ว เร็ววิ่งแข่งกับอาเร็วเร็วเร็ว ไม่เสียหนูไม่เสียเหงื่อเปล่า <laughs> ไปเร็ว ปั่นไปเลยลูกปั่นไปอีกดิ
พี่เล็กอยู่ไหนอ่ะ
โอ้พี่เล็กทำกับข้าวอยู่มาอยู่งั้นลูกปั่นลงกลับบ้านเราดีกว่าทางลงง่ายกว่า มาแข่งกับดาดานะใครถึงก่อนชนะนะ เอาไปเลยเร็ว ให้ปั่นนั่นแหละ อยู่เร็วจนอาตามไม่ทันแล้ว
เราก็กลับใช่ไหมคะ
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้อายุทำได้แล้วนะคะอายุก็ซุ่มซ้อมอยู่หลายรอบ ซ้อมกันยันมืดเลย
ใช่มันสนุก
นะไปต่ออีกรอบนึง
แต่พี่ใจตันกับ ยังไม่กลับเลยสักนิดเดียว
อ๋อ เอ้ยไป ไป ตามลูกพี่ไปเลยยู อ๋อไปเลยลูกไป
เร็วๆสิคะ
นี่ไงอาตามถ่ายหนูอยู่
เดี๋ยวถ้าฮารู้อยู่ข้างบนเขาเดี๋ยว
เขาจะเอาไปเข้าแก๊งแล้วอายุเต็มตัวเลี้ยวเลยอ่ะปั่นไปเร็วปั่นไปเรื่อยๆถึงสนามเลยลูก ปั่นมา เร็วๆเดี๋ยวชนแล้วนะคะภารกิจเราก็สำเร็จไปด้วยดีอายุใช้ในเวลาในการฝึกซ้อมก็ประมาณเกือบ1อาทิตย์ได้นะคะ แรกๆก็ท้อใจแต่พอหลังๆก็วันนี้แหละวันแรกที่น้องทำได้ อ่ะเลี้ยวเลย ไงแล้วไปเลย กลับบ้านกัน เพื่อนๆคนไหนนะคะยังปั่นไม่เป็นก็ลองหัดกับแบบอายุดูนะคะ วันแรกๆลองปล่อยให้น้องใช้ขาไถนะคะส่งตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนที่สองก็ให้เรา เข็นแล้วก็ปล่อย
ต้องปั่นได้นานเลยนะเพื่อนๆ แต่ต้องฝึกค่ะ
แรกๆอายุท้อไหมคะอายุรู้สึกท้อแท้ไม่อยากทำแล้วใช่ไหม
ใช่แต่ตอนพื้นถนนมันลื่นด้วยแล้วในพื้นของจักรยานมันก็เป็นรอย
ตอนนี้อายุทำได้แล้วอายุสบายใจโล่งใจแล้วหายเครียดแล้วยัง หายเครียดแล้ววันนี้มืดแล้วเราจะเข้าบ้านกันหรือยังคะ
หายแล้ว หนูขอ
อายุเรามาบ๊ายบายเพื่อนก่อน
บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ
ค่ะไว้เจออายุใหม่คลิปหน้านะคะคลิป
แต่ ตอนคลิปก่อนหนูก็จะทำเรื่องนี้หนูจะไปสุดป้อมเลยเพราะว่าหนูโตขึ้นมานิดนึงหนูก็ปั่นเป็นสปีดได้
โอเค อายุไปก่อนนะคะบ๊ายบายไปเลย